สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้จะมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมเลอเมอริเดียน เช้านี้มาทานอาหารครับ อาหารเช้าของโรงแรมครับ เลอเมอริเดียน มีให้เลือก นี่เป็นขนมปัง มีขนมปังให้เลือกครับ หลากหลายชนิดตามใจชอบ นี่ประเภทปาท่องโก๋ นี่เป็นไส้กรอกครับ นี่เป็นเห็ดผัดเนย มะเขือเทศย่าง นี่กุ๊กกำลังทำให้สดๆ มันอบครับ ต้มสดๆ ร้อนๆ นี่เป็นประเภทแยมครับ ใครที่ชอบทานขนมปังแล้วก็มีแยมเนยเทียม เนยเค็มครับ มะกอกแช่อิ่ม แอปเปิ้ลแช่อิ่ม แคนตาลูปแช่อิ่มครับ ข้าวสวยครับ แหนงไก่ก็มี ปลาผัดฉ่า ผัดซีอิ๊ว นี่เป็นแกงแคไก่ ผัดมะระหวาน ที่ขาดไม่ได้ครับ ข้าวเหนียว นี่คือก๋วยเตี๋ยวครับ มีกี่ชนิดครับ มีอะไรบ้างครับ โอเค นี่เป็นประเภทสลัดครับ มีให้เลือก มีน้ำผลไม้ มีผลไม้ครับ